สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ กระต่าย วันนี้จะพามาชมกระต่ายนะครับ คลิปนี้ กระต่ายชุดนี้นะครับ ผมได้มาเลี้ยง ผมก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิป ช่วยบอกผมทีด้วยนะครับ ใบหูยาวนะครับ ชุดนี้ ตอนเช้านะครับจะให้อาหารปลาดุกนะครับ จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ให้กินตอนเช้า ส่วนตอนเที่ยงและตอนเย็นนะครับ จะเป็นผักเศษผักนะครับ ผมคิดว่า กระต่าย3ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวผู้2ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ เวลาปล่อยทั้ง3ตัวใส่กันนะครับ ตัวดำกับตัวขาวมันจะกัดกัน ก็เลยขังตัวขาวไว้นะครับ คิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม คลิปนี้ก็พามาชมกระต่ายนะครับ พามาชมกระต่าย ผมก็ไม่รู้ว่ากระต่ายชุดนี้สายพันธุ์อะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูลักษณะตัวผู้ตัวเมียนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ